คุณสมมาตรอยู่ในสายสวัสดีค่ะคุณสมมาตรคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสมมาตรอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
67ค่ะ วางเลยลูกวางเลย
อายุ 67
ป้าคุยโทรศัพท์อยู่
จ้า ป้า
มีซักถาม
จ้า
สมมาตร
เลยครับ
ค่ะคุณป้าสมมาตรมีเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน
ก็จะถามเรื่องที่ดินค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะคุณป้าคะที่ดินแบบไหนคะ
ที่ดินน่ะ มันไม่ใช่อยู่ที่นี่นะคะอยู่สงขลาค่ะ
ค่ะอยู่จังหวัดสงขลา เป็นยังไงคะคุณป้า
จ้า ที่ดินน่ะป้าเป็นของน้องสาวแต่ก่อนมันไม่เป็นทางเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นถนน แล้วพอดีที่ดินน่ะแบ่งกันพี่พี่น้องๆแล้วอ่ะป้าจะซื้อของน้องสาว
ค่ะ
ป้ามีถนน แต่พวกพี่ๆไม่มีถนน
อืม ค่ะ
แล้วป้าจะเว้นให้แล้วนะแต่พี่สาวอีกคนเขาอยู่สุดเลยเขาไม่ให้
อยากให้เป็นทางสาธารณะอย่างนี้เหรอคะคุณป้า
ใช่ ใช่จ้ะไม่
อืม
เพราะว่าข้างในของพี่สาวอ่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับป้าด้วยดินมันแผ่นเดียวกันมาแต่แบ่งกันพ่อกับป้า
อืม
ป้าตอบตามผมถามนะ
อืม
ครับ
ก็คือที่ไม่มีทางออกใช่ไหมครับ
ไอของป้ามีออก
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จ้ะ
ของป้านะไม่มีปัญหาแต่กำลังพูดถึงว่าข้างหลังก็ไม่มีทางออกใช่ไหมมีที่ที่บังอยู่ไม่ยอมให้ออกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ให้
เออ
อืม
แล้วเดิมเนี่ย
ป้าถามเขาไป
เดิมที่แปลงที่เนี้ยเป็นของใครเดิมอ่ะของใคร
แต่ก่อนเป็นของพ่อแบ่งกันพี่น้องเนาะพี่น้อง
พ่อแบ่งให้พี่น้องแต่ว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่แปลงท้าย
ไม่แบ่งให้ลูกเขาให้ลูกกูเนี่ย
ป้าฟังครับป้าพยายามฟังนะครับพยายามฟังด้วยนะ
ครับ ครับ
ก็พอพ่อแม่แบ่งให้ลูกลูกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีลูกคนหนึ่งอยู่แปลงท้ายจะออกไม่ได้เพราะมีพี่น้องบางคนข้างหน้าไม่ยอมให้ออกใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็พี่น้องกันนะทำไมถึงเป็นใช่อย่างนั้นนะครับป้าถ้าคนภายนอกผมยังไม่ว่าเลยนะ
ป้าก็ไม่รู้อ่ะป้าถามเขาไปเขาบอกเขาไม่ให้อ่ะ
ฮะ ทำไมอะครับพี่น้องกันไหม
อืม
ไม่รู้ก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ครับ อืม
เป็นปัญหาเลยเนาะที่ดินนี่อยู่สงขลา
เพราะว่าเขาอ่ะ
ทำไมไม่มีน้ำใจกันพี่น้องอะครับ
ป้าจะบอกนะ ว่าที่ดินนะพอดีมันถึงทำถนนเข้าไปอ่ะมันถึงที่ดินเขาพอดีเลย
ครับ ครับ
เขาต้องมีเขาว่ามีทางอยู่แล้วแต่คนข้างในจากของพี่สาวอ่ะเขาไม่มีทาง
อืม
อืม
อันนั้นไม่มันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ป้าถามเลยดีกว่าครับป้าถามป้า
ดินแบบ
อืม
จะถามว่าอย่างไรครับ
ถามว่าทำยังไง
ให้มีทางออกข้างหลังแปลงข้างหลังนะ
ใช่
คุณป้าฟังนะครับป้า
ครับ
ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ของพ่อแม่โฉนดฉบับเดียวต่อมาแบ่งให้ลูกกี่คนนะ
อืม
ลูก ป้าไม่เอา แล้วน้องชายก็ไม่เอา
เอาหน้าเอาแบ่งไปกี่แปลงเอากี่แปลง
แบ่งเป็นกี่แปลง
อืม
หนึ่งสองสามสี่แปลงค่ะ
เอาไหม สี่แปลงมีแปลงหนึ่งออกข้างหน้าไม่ได้ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ป้าครับ
ไม่ใช่ ของพี่สาวออกได้เพราะป้าทำถนนเข้าไปข้างในของพี่ชายแล้ว แต่เขาว่าอยู่ติดกับพี่ชาย แต่ดินนี้จะทำถนนจากของพี่สาวอีกคนหนึ่งอะไปให้ลูกพี่ลูกน้องเขาเป็นพี่น้องกับพ่อ ดินมันแปลงเดียวกันแต่เขาแบ่งเพราะพี่กับน้องของพ่อ
โอเคโอเคไม่เป็นไรละครับป้าครับจะเป็นพี่น้องพี่ลูกพี่ลูกน้องแล้วแต่เนี่ยนะก็คือว่าเดิมเนี่ยเป็นโฉนดแปลงเดียวกันนะ
ทำได้ไหมคะ ใช่
โอเค เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยต้องให้คนข้างหลังได้ออกด้วยเป็นทางจำเป็น
อืม
ถ้าเขาปิดทางไม่ให้ออกเนี่ยคนที่ออกไม่ได้เนี่ยฟ้องเลยครับฟ้องเปิดทางเลยครับ ฟ้องให้เดินเข้าออกได้ให้รถเข้าออกได้ให้ฟ้องเลยครับ
อืม
แล้วที่ข้างหลังนั้นน่ะเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นที่ทำนาทำสวน
เป็นที่นาค่ะ
เป็นที่นาเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ออกนี่ฟ้องเปิดทางเลยครับไม่ต้องเสียค่าจ่ายด้วยครับไอ้
ค่ะ
อืม
โทษทีไม่ต้องเสียค่าตอบแทนด้วยครับเพราะว่ามันเป็นทางจำเป็นเพราะโฉนดแปลงเดียวกันมาก่อนครับ
แต่ดินก็แบ่งเป็นโฉนดแล้วนะลูกเขาไม่ได้ทำทางไว้
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ จะแบ่งไป กี่คนกี่แปลงเอาไปขายให้ใครก็แล้วก็ตามคนที่มาถือครองต่อต้องรับภาระนี้ไปตลอดชีพตลอดไปอะครับ
อืม
จ้ะ
เพราะงั้นป้าครับ
ครับ
ให้คนที่ไม่มีทางออกเนี่ยไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดสงขลาอันป้าอยู่ที่ดินอยู่สงขลาใช่ไหม
อืมใช่ค่ะสงขลา
ไม่ใช่อยู่สิงหนคร
เออไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดสงขลาน่ะให้เขา
อ๋อ
อ่า
เรียกคู่กรณีเนี่ยเจรจากัน ยังไม่ต้องฟ้องนะยังไม่ต้องฟ้อง
ค่ะ
จ้า
นะครับผมให้เขาเจรจาก่อนเพราะว่าที่ข้างหลังยังไงต้องมีทางออกครับทางออกทางเข้าครับยิ่งเป็นที่แปลงเดียวโฉนดเดียวกันมาก่อนเนี่ยมันได้เป็นทางจำเป็นอยู่แล้ว
จ้า อืม จ้า
ค่ะ
จ้า
นะ
แล้วป้าอยากถามอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ป้าอยากถามเรื่องที่ดินอีกเรื่องหนึ่ง
ว่า
ที่ดินอ่ะป้าเพราะป้าไม่ได้ทำมานานแล้วอะดินเนี้ย แล้ว ให้ญาติทำอยู่ก็ทำอยู่มันอยู่ติดกับของญาติดินแปลงนี้ก็ให้เขาทำอยู่นะป้าไม่ได้ทำ
ครับ ครับ
ไม่เคยทำสักคน
ครับ
แล้ว เขาทำมาเป็น30 ปีแล้วอะ แล้วทำยังไง
ครับ
เขาจะ
อืม
ทำ
เป็นครองสิทธิ์ได้ไหม
มีโอกาสได้ครับ
อืม
ทำสัญญาเช่ากันไหมครับทำสัญญากันไหม
ไม่ทำอะไรเลยให้เขาทำอย่างเดียว
อืม
สิ่งที่ป้าควรทำนะครับก็คือว่าทำสัญญานะครับอนุญาตให้เขาเข้าใช้ทำพื้นที่โดยมีค่าตอบแทนหรือไม่มีค่าตอบแทนก็แล้วแต่ทำเป็นหนังสือถือเอาไว้ครับให้เขาเซ็นชื่อครับ
อืมทำทุกปีหรือว่าทำนานๆสักครั้ง
นะครับ ทำไว้นานๆสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับไม่มีปัญหาก็กำหนดไว้ให้ทำกี่ปีก็ระบุไปเลย
อืม ค่ะ
อ๋อ
ทำไว้เป็นหลักฐานเพื่ออะไรครับเพื่อบอกว่าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในนี้โดยฉันได้อนุญาตป้าเขียนค่าตอบแทนไว้หน่อยก็ได้ปีละ100 บาทอ่ะ
อืม
เขียนให้มันมีหลักฐานไว้หน่อยว่าให้เข้ามาอนุญาตให้เข้ามาทำนะ
อืม
ค่ะ
ครับปีละ
จ้ะ
จ่ายค่าตอบแทนปีละ100 บาทอย่างเงี้ย
อืมเหมือนเงื่อนไขเนาะ
เป็นเวลากี่ปีป้าก็ทำไปเลยครับ
ค่ะจะได้สบายใจ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเขาหัวหมอขึ้นมานะโอ้โห
ใช่ค่ะ
โฉนดที่ดินครอบครองปรปักษ์10 ปีไปยื่นเรื่องต่อศาล
เนี่ย
ป้าจะได้บอกนี่ไงฉันไม่ได้เธอไม่ได้บุกรุกเข้ามานะฉันอนุญาตให้เธอนี่เธอจันอย่างเงี้ยครับป้ามีหลักฐานนะและหลักฐานพวกนี้ต้องเก็บไว้ให้ดี
ครอบครอง อืม ค่ะ
จ้ะ
นะครับเพราะไม่แน่หรอกครับป้าครับไอ้ที่ทะเลาะกันเนี่ยขัดแย้งกันเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
พี่น้องกันทั้งนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะนี่ที่เมื่อกี้ที่ป้าถามนั่นกันกับพี่น้องกันอีกนะ
แต่ป้า
ใช่ค่ะ
ไม่ป้าไม่ทะเลาะกับใครไง
เพราะฉะนั้น เราอย่าไว้ใจนะอย่าไว้ใจจนกระทั่งว่าวางใจจนกระทั่งสุดท้ายกลายเป็นว่าเสียที่เสียทางไป
อืม อันนี้ให้เขาทำมาตั้ง 30 ปีอืมค่ะ
ความโลภมันไม่เข้าใครออกใครอ่ะ
จ้ะ
นะป้านะทำหนังสือ
นะคะ
จ้ะ
ไว้เสียนะจะได้ไม่สุ่มเสี่ยงที่เขาจะไปแอบอ้างอ้างอิงว่าเขาครอบครองปรปักษ์นะครับป้าครับ
อืม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณถนอมป้าดูทุก
ครับ
ค่ะ